สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางบ้านไทยบ้านฝั่งลาวบ้านต่างประเทศก็ดีมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้ามื้อนี้พาพี่น้องรออยู่ตลาดอำเภอบ้านแท่นเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้เป็นเช้าวันที่สิบสามจ้าของเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลาะไปนำกันจ้าพี่น้องตอนนี้สาวสอนพาเลาะกับพาเลาะเอ้ยเป็นเวลาเก้าโมงแล้วจ้า เก้าโมงเช้า ตลาดนัดเช้าของอำเภอบ้านแท่นเฮานี่สิสิติดถนนเด้อจ้าพี่น้อง ติดถนนเป็นสองฝั่งข้างทางประกบกันคือเก่าจ้าสองฝั่งข้างทางแต่ว่า ทางไอ้ที่สาวสอนพาเลาะนี่คนสิย่างดีจ้าพี่น้องฝั่งขวามือนี่เนาะคนสิย่างดีจ้าคุณสังเกตรถ ลูกค้ากำลังออกมาจับจ่ายซื้อของจ้า ตลาดนัดเช้าบ้านแท่นเฮานี่ หันหันคนได้ออกมานั่นออกมาหลายเด้อจ้าพี่น้องหันเมิดยามเขาเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขาเจ้าสิออกมาจับจ่ายซื้อของหลายจ้าออกมาเลย ยามเขาเจ้าเฮ็ดแล้วเวียกอ้อยเวียกเวียกมันของเขาเพิ่นแล้วแล้วจ้าพี่น้องขนมอีแม่ ข้าวปาดข้าวปาดสีเขียวข้าวปาดสีดำขนมบักตาล เจ้าเก่าเจ้าเดิมแซ่บแล้วจ้าพี่น้องรับรองเลยว่าเจ้านี่แซ่บเพราะว่าสาวสอนพาเลาะซื้อกินแล้วอันนี้เป็นไอ้ขนมบักตาลแม่เราสิขายชิ้นละห้าบาทเท่านั้นจ้าพี่น้องเราสิเฮ็ดออกจากหมักตาลสดๆเลยนะจ้าพี่น้องนี่หน่วย นี่หน่วยหน่วยหน่วยของเพิ่นจ้าหมักตาล
อันละสิบบาทสิ
เฮายืนอยู่จังซี่ก็หอมหวนๆเด้อจ้าพี่น้องสำหรับผู้ใดที่มักสายของหวาน บักถั่วแปบก็มีเป็นตาแซ่บซุแนวจ้า ข้าวเหนียวข้าวอีหยังก็นี่ข้าวไอ้ ข้าวเมาข้าวเมาทรงเครื่องจ้าพี่น้องเป็นข้าวกำก็มี แล้วแต่เฮาแล้วแต่เฮามักจ้าแล้วแต่เฮาเลือกสั่งอีแม่แล้วได้เลย เทั้งแจกเทั้งแถมแม่แล้วใจดีนะจ้าพี่น้อง แล้วสิไปขายนำตลาดนัดเอของทีมงานป๋าฉลองชัยเฮานี่ล่ะจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับไอของทีมงานป๋าฉลองชัยเสี่ยมืดผู้ใจดีคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องเด้อเจ้าของนัดผู้ใจดีคือเก่า เป็นเจ้าของตลาดนัดจ้าหันผู้ใดอยากเข้ามาค้ามาขายก็ติดต่อเข้ามาทางช่องสาวสอนพาเลาะก็ได้จ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิแนะนำวิธีเข้ามาค้ามาขายจ้า
จะแม่
หวก
โอ้ยเลี้ยงบ่เลี้ยงมันก็
หวกหยังนี่แม่ค่ะ
ว่ากบค่ะ
หวกกบเด้อจ้าพี่น้องไอ้ใส่ขี้แล้วจ้า
หมกละห้าสิบบาทจ้า
ใส่ขี้แล้วอีหลาน้อยเพิ่นสิขายหมกละห้าสิบบาทเด้อจ้าพี่น้องบ่ต้องไปใส่ขี้ยากลูกค้าเพิ่นกำลังสิซื้อเด้อจ้า มื้อนี้บ่ได้แต่หวกมาเป็นอาหารทะเลอีหลาเพิ่นก็ได้มาคือกันเป็นกีซ่อน เป็นดักแด้หรือว่าเป็นอีปูจ้า
อันดับแรก ห้าสิบบาทค่ะห้าสิบบาท
ลูกค้ายืนยืนรอซื้อเพียบเลยจ้าพี่น้อง
คันว่าเจ้าได้แถมอีกก็ยังบ่ได้แถมเหลือ
เป็นปลาทูสดอีหลาน้อยก็มาคือกันเด้อปลาทูสด จานละห้าสิบบาทเท่านั้นจ้าจานหนึ่ง จานหนึ่งสิมีหกโตเด้อจ้าพี่น้อง หกโตซื้อห้าสิบบาทได้หกโตจ้า
อันละห้า
เป็นกุ้งก็มีกุ้งสดๆเพิ่นสิขายกิโลละสองร้อยบาทเท่านั้นจ้ากุ้งสดๆหรือว่าถ้าเป็นถาดกระถาดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้าถ้าขายเป็นถาด ถาดละหนึ่งร้อยบาท ฝ้อยก็มีจ้าพี่น้องฝ้อยใหม่ๆนะนะเลยกวดเยี่ยมทวนทวนจ้าพี่น้องเพิ่นขายสามอันหนึ่งร้อยบาทได้จ้าพ่อค้าแล้วสิขายสามอันหนึ่งร้อยบาทก็ถืออันละสามสิบห้าบาทสามอันร้อย เขียงเขียง ผู้ใดอยากได้เขียงไปซอยเนื้อ ซอยลาบซอยก้อยก็มีเด้อจ้าพี่น้องฝักก็ได้ซอยก็ได้อ้ายละวาน มื้อนี้หมานไปอ้ายมื้อนี้หมานไป มื้อนี้อ้ายละว่าได้เรื่อยๆเด้อจ้าพี่น้องคนออกมาหลายอยู่เด้อเนาะอ้ายเนาะ มื้อนี้คนออกมาหลายอยู่เด้อจ้าพี่น้อง หอยเจ้าเก่าเจ้าเดียวเจ้าเดิม อยู่ตลาดบ้านแทนคือเก่าจ้าพี่น้อง คนกำลังแตกมา คนสิเข้ามาได้หลายทางเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเป็นไอ้มันติดถนนสี่เลนน่ะแม่จ้าพุ่นคนก็สิข้ามไปข้ามมาฝั่งนั้นก็มีคือเก่าแต่ว่าฝั่งด้านพุ่นสิสิเป็นต้นไม้จ้าฝั่งทางพุ่นสิเป็นต้นไม้หันขึ้นไปอีกทางเทิงซอยนี่ก็สิเป็นซอยพวกไอ้เสื้อผ้าหน้าแพรพุ่นคนกำลังแตกออกมาจ้าพี่น้อง ตลาดนี้สิสิแนวกินสิบ่หลายจ้าแนวกินสิบ่หลายมีแค่ที่สาวสอนพารอไทยมาให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าหั่นน่ะล่ะจ้า แต่ว่าสาวสอนพาเลาะสิพาพี่พาน้องเขามาอีกซอยหนึ่งเนาะเลาะยางเข้าไปน้ำกันเลยจ้าพี่น้องซอยนี้สิเป็นซอยพวกไอ้เสื้อผ้าหน้าแพรพวกไอ้เกิบพวกใส่ของใส่เครื่องมือภายในครัวเรือนเฮานั่นล่ะจ้าพี่น้องพวกเลื่อยพวกเลื่อยพวกไอ้ มีทุกอย่างจ้าพวกเป่าลมเป่าหยังมีหมดจ้าของใส่ทางด้านนี้ก็สิเป็นชุดชั้นใน ชุดชั้นในจ้าพี่น้องผู้ใดอยากได้ คนเต็มร้านเลย หันเข้าไปทางในสุดๆนั่นก็สิเป็นเกิบแล้วจ้าพี่น้องเป็นเกิบปะปนกันไป เป็นเกิบเป็นรองเท้านี่ล่ะปะปนกันไปเข้าไปข้างในจ้าแล้วก็ มีพวกเสื้อผ้าหน้าแพรเฮานั่นล่ะเกียมกันไปจ้า อืม มื้อนี้ก็ฮ้อนคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อวานฝนเหลียมาว่าสิตกก็บ่ตกดอกจ้าอำเภอบ้านแท่นเฮานี่เหลียมาซื่อๆหึงบ่ตกแต่ว่ามื้อนี้ฮ้อนฮ้อนแบบจับใจเลยจ้าพี่น้องกินน้ำแข็งก็ยังบ่มีแฮงอยู่ ย่างอยู่นี่ก็ยังเหี่ยย่อยเหี่ยหยังอยู่จ้าพี่น้องแต่ว่าสาวสอนพาเลาะกับพาพี่พาน้องเลาะคือเก่าจ้าได้เวลาเลาะแล้วก็ต้องเลาะคือเก่าจ้าพี่น้อง จ้าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวอักษรพาเลาะเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่แต่ว่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันอยู่ตลอด คลิปนี้สาวอักษรพาเลาะกะขอตัวกันเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า